เจ้าของก็เลยยาง พูดผีหลอกก็ผีหลอกก็เถอะ
โอ้ย งามงามพี่น้องเพิ่น เบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราอั่นปล่อยไว้เมื่อวานเนาะพี่น้อง เมื่อวานเรามามันดอกบ่ทันใหญ่ค่ะ มื้อนี้ใส่ได้เลย อยู่นำก้อนขี้ไถจั่งซี้ขายาวยาวเนาะค่ะเพิ่น เมื่อวานเพิ่นน้อยมื้อนี้ก็พอกินแล้ว เก็บเลยนะคะ เบิด ดอกบักใหญ่พี่น้อง เราเอาขาดีๆกันค่ะ เสียดาย <laughs> ชอบเกิดน้ำมันขี้ไถนะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งปื๊ดพี่น้องระวัง พี่น้องเห็นปะคะ ดอกบักใหญ่เลย อืม ขึ้นเป็นเงา โอ้มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง อืมมึงพี่น้องเอ้ย ลายคัก เพิ่นนั่นไถแล้วมันกบมันเนี่ย
ให้แม่เก็บไหมลูก
เออ พี่น้อง อันไหนที่ว่าเพิ่นเกิดอยู่ใต้ก้อนขี้ไถจั่งซี้เพิ่นงามงามเด้อค่ะ ขายาวคัก
ตัวแม่แม่ไปยืนที่ซื้อนั่นแต่ก็ขวางข้อมูลอยู่
นี่ค่ะ มากับแม่กับอายค่ะ โอ้ย ดอกงามดีอยู่ค่ะพี่น้อง
ดอกไม้แม่เขาที่นั่งไว้ทั้งงาม
ดำๆมันมีแต่หนอน
นี่ค่ะ ปิ่นทองขึ้นจนทางล่างขาวจังเอานะ ดอกม่วงๆ ดอกบางไงค่ะ เบิ่งดอกนี้ไหม บ่เฒ่าเด้ค่ะนี่ปาดเบิ่ง